ชีวิตคือการเดินทางพี่น้อง และการเดินทางก็คือการเดินทางพี่น้อง <laughs> ก็ครูคิวกับอีพอเนาะไปบ้านหาดน้ำแล้วก็พอดีมาพักเช้าอยู่กลางทางนะพี่น้อง ก็เลยเห็นวิวคักอยากถ่ายให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกัน แต่ว่าวิวนี่คักพี่น้อง แต่กล้องบ่อยากคักปานใดพี่น้องเห็นบ่บ้านอันนั้นเขาเอิ้นเป็นบ้านสตุโอ้แม่นที่พอบ้านนี่ก็บ้านสตุหรือบ้านตะกุอ๋อบ้านตะกุพี่น้องหรือว่าเอิ้นชื่อแบบสากลก็คือบ้านห้วยแข้ง <laughs> นี่คืออีพอดอยพี่น้องนี่คือทางที่พวกเขาจะไปนี่คือทางลงไปบ้านเพิ่นมีทุ่งนามีแบะโอ้คือเป็นบ้านเดียวที่อยู่ระหว่างเส้นทางบ้านครูคิวไปหาบ้านหาดน้ำพี่น้องเส้นทางก็ไกลเติบขี่มอเตอร์ไซค์ไปเล็งแบบสุดๆเลยก็คือครูคิวขี่หั่นแหละพี่น้องบ่ฮอด60ดอกทางแบบนี้ก็40 50เนาะเล็งหั่นน่ะใช้เวลาอยู่ชั่วโมงนึงเต็มๆพี่น้องแล้วก็มีเพียงบ้านเดียวคือบ้านตะกุบ้านนี่แหละนี่เนาะพี่น้องเส้นทางลงไปลงไปลงไปจึงฮอดบ้านบ้านก็จะตั้งอยู่กลางหุบเขาเลยพี่น้องซ้ายขวาเหนือใต้ออกตกเป็นภูเขาเลยแต่ว่าบ้านนี้ก็โชคดีที่มีไฟฟ้ามาฮอดพี่น้องมีไฟฟ้ามาฮอดมีโรงเรียนนะพี่น้องเนาะมันจะเป็นโรงเรียนพอบ้านนี้แม่นชนเผ่าหรือก็พอ
กมุ
กึมุเป็นชนเผ่ากึมุเนาะพี่น้องหลังคาเรือนก็บ่ได้หลายเนี่ยเท่าที่เราเห็นนี่แหละแต่มันหักแจกจ่ายกันไปอาชีพของประชาชนก็น่าจะแม่นเฮ็ดนานะพี่น้องเห็นทุ่งนาเห็นงัวควายก็น่าจะแม่นเลี้ยงสัตว์แหน่แล้วก็เห็นบ่ภูพี่น้องภูที่โปกโลนพู้นนะนี่คือเขาเจ้าทางเฮ็ดไร่นะพี่น้องเฮ็ดไร่นี่คือสายไฟฟ้าแรงสูงสายไฟฟ้าแรงสูงที่พู้นแหละเขื่อนน้ำทา1พู้นแหละพี่น้องเขาเจ้าต่อมานี่ออกทางดงไทรอ่ะพอไปดงไทรอ่ะ
ไปกับแดง
ไปปากแบงนี่คือทางเราผ่านมาและนี่คือทางกำลังจะไปพี่น้องพอดีแม่นตะเวนกำลังอยู่พุ่นแหละถ้าจับกล้องไปมันคือสิมืดแบบนี้เดี๋ยวสิลองเบิ่งว่าได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ และนี่ก็คือของที่กับอีพอได้มานะพี่น้อง หมวกกันน็อกบ่แม่นหมวกกันน็อกเอามือแต่เฮือน นี่คือปลาแดกพี่น้องปลาร้า อู้ เบิ่งทรงคือสิแซ่บคักพี่น้อง ปลาร้าหรือว่าปลาแดกปลาใหญ่พี่น้อง บ่แม่นพอเสียเอาตอนเนาะ โอ้พอเสียเอาตอน และอันนี้พี่น้องอันนี้ก็ คือสิบ่บอกเทื่อเป็นของดีที่ว่า มาเราต้องขาดบ่ได้ บ่แม่นเพิ่นเอาตอนดอกครูคิวกับอีพอซื้อมาเดี๋ยวนำไปเบิ่งอยู่เฮือนเด้อพี่น้องเด้อตามคลิปนี้ไปถ่ายคลิปจะเปิดให้เบิ่งว่ามีหยังแด่ ของดี โอเคพี่น้อง และนี่ก็คือพี่น้องเป็น บรรดาพ่อแม่พี่น้องมาทาง ป่าทางภูเนาะพี่น้องแล้วก็จูด เพื่อที่จะเอาข้าวมาซักใส่ก็คือเขาเอิ้นเป็นไร่นะพี่น้องไร่ข้าว พู้นยังเห็นร่องรอยของไฟอยู่พี่น้อง เขาเอิ้นเป็นจูดกองห้า เนื่องจาก จูดไร่แล้วมันบ่ทันไหม้หมดนะพี่น้องเขาเจ้าก็มาเหาะๆๆแล้วก็เฮ็ดเป็นกองไว้แล้วก็มาจูด พู้นพี่น้อง จักหน่วยภูพี่น้อง ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินพี่น้องเพราะว่า พี่น้องบางท่านบางคนก็บางครอบครัวก็บ่มีนาพี่น้องก็จำเป็นได้เฮ็ดไร่ บ่เฮ็ดไร่ก็บ่มีข้าวกินนะพี่น้อง และพู้น เห็นบ่พี่น้องพู้นแหละเส้นทางที่กายมาโอ้โห ยาวเยินคดโค้ง ทางนี้คือเราจะไปต่อโอ้มืดกึบ <laughs> และแล้ว การที่เราจูดน้ำมันก็ได้ตัดฮอนความยาวของระยะทางเข้ามาเรื่อยๆพี่น้องยังอีก1 กิโลเมตรจะฮอดเฮือนครูคิวแล้วอันนี้แม่นโรงเรียนม.ต้นน้ำยาวพี่น้อง โอ้ สถานที่โอเคเลยพี่น้องพุ่นแม่นป่าเขาลำเนาไผนี่คือโรงเรียนม.ต้นบ้านน้ำยาว แล้วทางนี้ก็คือดินนะพี่น้องดินของพ่อแม่ประชาชน โอ้โหดินคักเลยพี่น้อง คือ ถ้าหากได้ดินแถวนี้จักตอนมาเฮ็ดเฮือนคือสิคักนะพี่น้องเนาะบ้านในฝันก็คงจะก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาแล้วพี่น้อง ดินตอนนี้ก็คักเลยพี่น้อง ราคา 7-8 หมื่นพี่น้องโอ้โห พยายามกับแม่ครูวินเก็บเงินกันพี่น้อง 7-8 หมื่นก็ 7-8 หมื่นบาทก็ ประมาณปีนึงพุ่นแหล้วพี่น้อง อยากได้ดินแถวนี้นะพี่น้องเนาะ คือสิคัก บ้านในฝันคือสิก่อร่างสร้างตัวขึ้นมา ลองเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องก่อนที่จะไปฮอดเฮือน อยู่แถวติดๆใกล้ๆกับโรงเรียนก็คือบ้านของไอ้น้องชนเผ่าม้งนะพี่น้องน้องชนเผ่าม้งเฮา ก็ไปตามทางนี่แหละก่อนที่จะฮอดเฮือนก็ใช้เวลาอยู่ ประมาณ10 นาทีนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวฉันก็ไปพบกันที่เฮือนเลยโอ้โห แล้วความหายนะก็มาเยือนพี่น้อง กงหัว มาฮอดเฮือนปุ๊บกงหัวปั๊บพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยยังปลอดภัยจักโมงพอ5 โมง ออกผลมา4 โมงเต็มพี่น้องมาฮอดฟรีพอดี5 โมงแลง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเห็นยังอยู่เจ๊ กิโล ครับ4 กิโลพอดี จะเอพี่น้อง4 กิโล โอ้ ตะกี้สั่งปานในเขาเจ้าได้พี่น้องว่า2 โลว่าซั่นบัดกลับไปเวียกมาเบิ่งเขาเจ้าขายก่อนแล้ว ตัวนี้อันนี้4 โลหมดแล้ว4 โลพี่น้องจักปลายังว่าอันนี้ปลาปากว่ะ อยู่ บนอื่นจักเอิ้นจังใดอันนี้เอิ้นปลาปากตัวนี้เอิ้นปลาหยังพอปลาคมอ่ะ
การเนี่ย
อันนี้ปลาไหนติปลาคมเนาะ ปลาคม3 ตัวพี่น้องโอ้
นั่นเขาปลาน่ะปลาเย็นน่ะปลาคมกันนะ ปลาเย็นน่ะ
อันนี้ปะ
ไอ้เอ้ยยังมาแม่ป้าไม่ได้แม่
อันนี้ปลาซะ ปลาเฮียนโอ้พี่น้อง4 กิโลพี่น้องอันนี้เฮาซื้อ นำเขาเจ้ากิโลละ 45,000 กีบพี่น้องตอนเช้าหันไปเห็นปลาในตัวนึง2 กิโลแล้วเพิ่นขายกิโลละ 40,000 กีบซื่อๆครูคิวบอกว่าเอาไว้ให้เด้อเฮ็ดเวียกแล้วสิมาเอากลับมาเพิ่นขายก่อนแล้ว เฮ็ดหยังกินแซ่บพี่น้อง
หลาบูนี่
น้องสาวสิลาบติ
ก็
ลองเบิ่งพี่น้องน่าจะค่ำก่อนแล้วน่าจะบ่ได้เอาลงคลิปเลยพี่น้อง ลาบปลา กับหยังนะ ลาบปลากับอีหยังอันนี้เบิ่ง ว้าวพี่น้องหนึ่งหนอคม ลาบปลาขาวกับหนึ่งหนอคมสิแซ่บซ้ำใดพี่น้อง